มาไม่ได้ ไม่ใช่ นั้นไปกันสบายแต่ไป ที่ใจแต่ดีโอ้ย น่าจะให้ดี ใจ
มาอะไรคะ มาฝากตังค่ะ
ก็ไปเซเว่นด้วยนะคะตอนกลับ นี่นะคะ ไป เซเว่น เดินเดิน
ระวังเงินเฮีย
และ จากการโอ้ยใจไอ หัวใจ
ห่อนพี่น้องมาซื้อของสองคน
ชี้สาย
ซื้อของเสร็จแล้วกลับบ้านได้ค่ะ
ไม่ได้ ให้ไอโจมาด้วยไปสองคนเลยนะ มาเอามาเราก็ไปบิ๊กซีกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องณดาพารวยนะคะ วันนี้พาน้องณดามาซื้อของนะคะ
วันนี้มาซื้อของนะคะเต็มรถเลยว้ายเต็มน้องนาดาเลยนะคะน้องนาดาลุกไม่ขึ้นเลย
ซื้อของเข้าร้าน คนถือของนี่เต็มรถเลยนี่ <laughs> เสียใส่ของก็เสียใส่รถก็เสียใส่ของก็เสียใส่คน
หายใจขึ้น
โอ้ย มีแต่คนเต็มรถเลย <laughs> ซื้อของกันต่อค่ะพี่น้อง มาซื้อของซอยในเด้อ น้องดาซื้อของกันนะคะ
ฉันอยากมาเบิ่งกับ
ช้อปปิ้งน้ำกันนะคะ
ยศเนี่ยไอ้ฉันอยากมาเบิ่งกับคนมาเลยนะคะ
ตามมานะคะ
ค่ะ เขาเบอร์
โอ้ยหนักคนเด้พี่น้อง หนักคนหนักคน
แม่นับของเหรอ
ของหน่อยๆคนหนักคนเฮ้ย ช้อปปิ้งกับน้องดาเด้อค่ะ โอ้ย
โอ๊ย น้องนาดาลูกว่าคืนค่ะ
<laughs> หนักแต่คนอยู่กับว่าไปแล้วพี่น้อง อ้าวไปจ่ายเงินกันเลยทางไหนล่ะ ห้องหน้าก็บ่มาอยู่ซอยแม่เฮ้ย อยู่บ่ไหวไหม
ว่าไหวหรอ
เอาลงมา เอาคนไปคิดเงินนำบ่นี่นั่นนั่น
เอาคนมาคิดเงินตัว เอาคนมาคิดเงินตี
จ่ายเงินกันค่ะ โอ้ <laughs> หนักคนเฮ้ย คิดตังเลยค่ะคิดคนนำเด้อค่ะจ่ายคนนำเลย
อ้าย
ยิ่งสักคนพร้อม
ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
ยิ่งใส่ดากคนรถ บ่ยอมลงรถเลย <laughs>
อ้าวของมันตัด
ไปเอาใจว่านอกวันนี้
คิดตังก่อนนะคะ
เอ๊ะเท่าท่านพวกเท่าแล้ว
พ่อเราบอกครับ
จ้ะ
นี่รหัส
10899จ้ะ ว้าวลงได้บ่เนาะบาทนี่
เอาลงไหนวันนั้น
อะไรเนี่ย ตาบานโอ้ยใจ ไอ
อ่อนพี่น้องมาซื้อของสองคน
สาย
ซื้อของเสร็จแล้วกลับบ้านได้ค่ะ
ไม่ได้ ให้ไอจอมาด้วยไปสองคนเลยนะ มาเอามาเราก็ไปบิ๊กซีกันเลยค่ะ
ค่ะ